เชิญ เจอกันครับ อุ้ยเฮียพัดลมกูพัง อยากอยากมาละเฮียเจอว่ะ โบหรือเปล่าเนี่ยอ่านคลิปได้ไหมนาย อ่านคลิปได้ไหม มึงเงียบดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูตบเด็กเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เอาหน้ามึงมาดิมาขอโทษกูมาเอามา เร็ว อ้าวไม่มาแล้วแต่ มาดิอ่านคลิปนะบอกเลยถ้าไม่อ่านคลิปแม่งกูแจ้งแอดแน่
ก็คลิปนี้ก็สนับสนุนโดย UZIBET หนึ่งหกแปด นะครับ สมาชิกใหม่ฝาก สามร้อย ได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อย นะครับ สามารถใช้ True Wallet เล่นได้ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ไปดูคลิปต่อเลยจ้า
ของจะหมดละ นี่ต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยม มาดิมาโคมาดิลาเซอร์กูดีละไปปรับมาละดูดิ เด้งที่หัวเดินที่ตัวมันดีจริงลาเซอร์บอกเลย เดินหัวสักนัดก็ดีนะ ไม่โดนเลยอ่ะมันเกินไปปะ เกินไปละ เกินไปละเกินไปละ แม่ชัก แล้วไม่ยิงอ่ะ ชักเสร็จแล้วไม่ยิงโอเคดีดีมากดีมากเซิร์ฟรักเซิร์ฟว่ะ
<laughs> กว่าจะยัดได้สัตว์
อะไรอ่านคลิปนะบอกเลยถ้าไม่อ่านคลิป
เออกว่าจริงเนี่ยคือผมดูไอเด็กนี่มานานแล้วนะครับคือมันเคยพูดอยู่
กูแจ้งแอดแน่ ของจะหมดละ
stream ไหนนี่แหละว่ามันอะเป็นลูกศิษย์ยิปมันเว้ย <laughs> ผมก็งงอะลูกศิษย์ยิปมันอะไรของมึงวะโอ้มาวันนี้มันแบบ มันลำมวยอะไอ้เหี้ยอุ้ยจะแตกคือมันลำมวยโชว์เลยอะไอ้เหี้ยเออหยงชุนมวยหยงชุนเออกูนึกชื่อมวยออกแล้วไอ้เหี้ยมาดิสัตว์ มวยหยงชุนนี่ฮะมึงเจอมังกรไฟบินหมุนติ้วกูมาดิทุกเม็ดไอสัตว์อุ้ยไม่แตกนะครับแม็กหมดโอ้ไม่งั้นแตกแล้วน่ะมาอุ้ย แม่งคือมันน่ารักนะไอ้เหี้ยนี่ไงน่ารักเกินเอาไปทุกเม็ด
โอ้เจอแต่ตัวเดิมมันคืออะไรวะเซิร์ฟแค่นี้แม่งมึงโป๊ปะวะลงคลิปให้ด้วยนะที่ยิงผมเมื่อกี้ โอเคนะ หยุดกระเป๋าด้วยเพิ่งมาเล่นนี่ว่ะเสียวว่ะ ยศดียศดี อ่านคลิปได้ไหมคลิปมากินในลงด้วยนะ ถ้าไม่ลงบอกเลยนะเราก็ฟ้องฟ้องพ่อนะบอกเลยให้พ่อมาแบนอะไปบอกแอดมินมาเด็ เดี๋ยวพ่อกูช่วยกูบอกเลย อุ้ย อ่านคลิปด้วยนะ ยิงไม่โดน อืม ดูมาโคดิ ดูมาโคดูมาโค ดูมาโค เม็ดเม็ด เอ้ากดคิวทำไมวะ เล่นสามดิ ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย เวลามันจะแตะแม่งมันสะกดกูเหี้ยเนี่ยแม่งเก่งว่ะดูดิดูดิสเต็ปมัน แมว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  เดี๋ยวแตก เอ้า กูโคตรเบื่อเลยว่ะกูบอกเลยเซิร์ฟแม่งขอให้เจริญด้วยเอมินอ่ะกูโคตรรักเลย โอ้ เอมิน แต่ส้นตีนกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย คุย โอ้ ไม่เจริญกูบอกเลยเอมินไม่เจริญถ้ามึงไม่แบนโปรอ่ะ
โอเคมากว่าจะยัดได้
แค่นี้แม่มึงโป๊อ่ะลงคลิปให้ด้วยนะที่ยิงผมเมื่อกี้ โอเคนะ
<laughs> เห็นปะเสียงมันน่ารักป่ะทุกคน
เก็บกระเป๋าด้วยเพิ่งมาเล่นนี่ว่าเสียวว่ะ
เพิ่งมาเล่นที่อะไรกูเล่นนานแล้วกูก็สร้างตัวใหม่มา
ยศดียศดี อ่านคลิปได้ไหมคลิปมากินในลงด้วยนะ ไม่ลงบอกเลยนะเราฟ้องฟ้องพ่อนะบอกเลยให้พ่อมาแบนไอ้บอกได้มินมาเด็ก
นะผมพิมพ์ตอบมันละ โอ้โหเส้นใหญ่แล้วด้วยเราอ่ะให้พ่อมาแบน มาดิ
อ่านคลิปด้วยนะ
เออมันจะอะไรขนาดนั้นล่ะ <laughs> มันงงไอ้เหี้ย มาดิกูก็งงไอ้เหี้ยมันจะแตก มือผมไม่ค่อยนิ่งนะครับมันน่ารักกันแล้วมันฮาไอ้เหี้ยเนี่ยมาดิ โอ้ถึกจังอ่ะโหยืนปั๊มใหญ่ยังไม่แตกโห เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยลูกศิษย์ยิปมันเฮ้ยจะแตก ทีนี้ผมเล่นแบบฮาฮาโจ๊กๆเลยนะ <laughs> ดูดิ <laughs> เอาจะแตกแล้วนะจะแตกแล้วนะ ล่วงไอ้เหี้ยทุกเม็ด
เจอตัวเดิม มาลงคลิปให้ด้วยเมื่อกี้ของเมื่อกี้ลงให้คลิปด้วย ลงด้วยบอกเลยถ้าไม่ลงเจอกูแน่มึงอ่ะ กูบอกแค่นี้แหละ ไม่ลงกูเจอมึงอ่ะ มึงเจอกูแน่เจอกูที่ศาลอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ โอ้แล้วเก็บทำไมวะ อ่ายี่สิบแม่งเลย เอาข้างหน้าเอามาดิ ดูกูเหลี่ยมดูกูเหลี่ยมข้างในเลยครับข้างในเลยครับข้างในเลยข้างในเลยดูนะครับผมจะเหลี่ยมผมบอกเลยผมในหนึ่งคนนี้ไม่ไหว ข้างในเลยครับข้างในเลยครับ มีครับมีดิทำไมอ่ะ ไม่ดูดิอัดคลิปอยู่โอเคอัดละมาผมอัดอยู่นะ บอกเลย ผมผม stream อยู่ด้วยผมอัดกับบวก stream อ่ะเดี๋ยวนายร้องโป เราไม่ชอบโดนร้องโป แต่ไปดีควายโปเหรออีกกระจอกสวะทุยขยะสะทุนขอละกัน
ผมอัดอยู่นะ
ไอเด็กอ้วนนี่มันทำผมเสียคนอ่ะผมลืมกดอัดคลิป
ผมผม stream อยู่ด้วย
คือมันน่ารักไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ออกไอ้เหี้ยโอ้ร้องโปก็มานะมันถามว่าผมร้องมันโปผมไปร้องมันตอนไหนวะมาดิมาดิเนี่ยมาดิมาดิเอ้ย
ผมอาจจะบอด stream อ่ะเดี๋ยวนะร้องโป ไม่ชอบโดนร้องโป
โอ้แม่
เหี้ยกระจอกว่ะเป็นไงล่ะเวลากอจริงไม่ต้องลงคลิปละมึงอ่ะ กูดูแลกูสมเพศว่ะโคตรโคตรกากเลยอ่ะ อีอ่ะเมื่อกี้ยี่แบบเออเออเลยอ่ะอืม ลงอัดคลิปด้วยนะตอนเนี้ย แม่งอันตรายไง เจอเรื่อยๆมาดิอยากเจออยู่ถ้าเรื่อยๆอ่ะ แม่งเล่นโคตรกระจอกเลยอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามีนี่มาแกะวัดวัดอ่ะโอ้ บอกเลยซับแท้ไม่มีกูเอากูลงเหรอไอ้เหี้ย มาดิมาโคก็มาโคสรุปเอาอ่ะเอาไงอัดอัดไหมอัดดิ ผม stream อยู่ผมเสียเปรียบดิเอาไม่ได้ถ้าผมถ้าเดี๋ยวผมปิด stream อ่ะ ขอคุณแปดไหนได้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 แป๊บนึง มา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  มา โอ้โหตกใจ ต่อให้มันเรียกคุณแปดเลยไป เราเล่นเทคที่เข้าสไนเปอร์สคูล เชียร์กับแตก มันเปิดโปรประวัติคลิปด้วยนะแปลกๆแล้วว่ะเอายิงไม่ออกเอา ลาเซอร์ดูดูดูครับลาเซอร์อย่าใช้เลย อุ้ยโลบัก หันเหลี่ยม ลาเซอร์มายิงไม่ออกกูไม่เล่นลาเมาลาเซอร์เนี่ยกูลบทิ้งละไปกระส้นตีนกูไป ไปไปไปทุยอีเหี้ย
เหี้ยด่ากูยับไอสัตว์นี่
กระจอก
โอ้โห
เหี้ยกระจอกว่ะเป็นไงล่ะเวลากอจริงไม่ต้องลงคลิปละมึงอ่ะ กูดูแลกูสมเพศว่ะโคตรโคตรกากเลยอ่ะ
เหี้ยปากไม่อย่างแซ่บเลยว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเมื่อกี้ยี่แบบ
คือถ้าเป็นคนอื่นผมโกรธนะ
เออเออเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เราอัดคลิปด้วยนะตอนเนี้ย
แต่คือผมมองมันน่ารักไปแล้วไงเข้าใจไหมทุกคน
แม่งอันตรายไง เจอเรื่อยๆมาดิอยากเจออยู่ถ้าเรื่อยๆอ่ะ
เออกูอยากเจอมึงเรื่อยๆเหมือนกัน
แม่งเลยโคตรกระจอกเลยอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามีเด็กมาแกะวัดวัดอ่ะโอ้
เออ เออเดี๋ยวผมปั่นมันก่อนให้เหมือนเราเล่นโปรอะแบบว่าสรุปให้อัดไหมอะไรเงี้ย
บอกเลยซับแท้ไม่
ดูดิมันจะว่าไง เยี่ยมันเห็นไหมนะ
อัดดิ ผม stream อยู่ผมเสียเปรียบดิเอาไม่ได้ถ้าผมเดี๋ยวผมปิด stream อ่ะ ขอคุณแปดไหนได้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 แป๊บนึง
นี่นี่นี่เดี๋ยวมันเอาคูณแปดไหมผมผมจะแกล้งมันรอดูเลย
มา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 
เออจ้า
โอ้ตกใจ
เฮีย คือมันแบบว่าเรามองมันว่ามันน่ารักไปแล้วอะทุกคนมันก็จะเป็นเด็กน่ารักในสายตาเราแต่ว่ามันด่าเราก็เถอะแต่มันปากแซบต้องจัดมันหน่อยละ
ว่าคิดด้วยนะแปลกๆแล้วว่ะ
แปลกเหี้ยอะไรแม่งผมยิงมันโดนสองสามเมตรมันบอกแบบแปลก คนพ่อคนแม่มึงเนอะ <laughs> ยิงโล ว่าเดี๋ยวผมขอกั้นขำแป๊บนึงผมจะเล่นดีๆละ <laughs> ทำไม่ได้วะ <laughs> แม่งเมาไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกเลยเมามวยตัวเอง มวยหยงชุนอันนี้มวยหยงเมา เหี้ย แม่งเอ้ย เออปืนนี้แม่งแรงจริงเนาะ epic ใหม่เอ้ยกระตุก เอ้าเหี้ยกระตุก เฮ้ยมันลงมาแล้วนี่หว่านี่ผมจำชื่อมันได้ป่าบู เดี๋ยวให้หายกระตุกแป๊บนึง
กูขอแก้มือ
มามาดิ
ชนะกูอย่าเพิ่งได้ใจกูบอกแค่นี้แหละชนะกูอย่าเพิ่งได้ใจ
<laughs> เออกูไม่ได้ใจหรอกกูก็ระวังมึงอยู่ก็ระแวงมึงอยู่มาดิ เหนื่อยชิบหาย โอ้ยจะแตกนะ <laughs> เหี้ยทำไมมึงรีบอ่ะโล่มันก็ไม่ออกหมาเลยวะ เขาบอกว่าเวลาเสียอย่าใจร้อนไอ้น้องใจร้อนมานอนวัดไอ้เหี้ยต้องใจเย็นๆ เฮ้ย โอ้ผมลืมเก็บเลยนี่หว่าโอ้เก็บก่อนเลยแล้วกัน
กูขอแก้มือ ชนะกูอย่าเพิ่งได้ใจกูบอกแค่นี้แหละชนะกูอย่าเพิ่งได้ใจ แต่ตอนนี้ดูเราดูแล้วกันถ้ากูแตกตอนนี้กูจะเอารีเจนตบมัน เพราะว่ากูกลัวกูเสียเยอะไงไอ้ที่นี่แม่งมันโคมอยู่กูต่อเลยกูไม่เล่นละกูไม่เล่น macro ด้วยมา ดูครับผมไม่ได้ macro นะไม่ได้ macro นะ ดูครับ มาวันดีวันดีแม่งวันดีไม่ macro ละ กลัว macro ดีกว่า กลัว macro ดีกว่าเยอะ macro ดีกว่าเยอะ แม่งเจริญ
มาครับยัดได้แล้วเมื่อกี้มันไปยิงใครได้มาไม่รู้เซตหนึ่งนะมา เฮ้ย ฮ่า <laughs> คิดว่ากูไม่เห็นเหรอวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันคิดว่าผมไม่เห็นจริงเหรอวะล่ะไอ้เหี้ยมาดิ พระรามเหรอไม่เอาเราเขียวตบเลยนะทุกคนไอ้เหี้ยนี่เล่นเหลี่ยมไอ้สัตว์ มาดิ จะตบกูมึงเอาพระรามตบกูมันจะตายจริงเหรอวะไอ้เหี้ยพระรามมันกากมากเลยนะทุกคนเวอร์ชันเนี้ยไม่ใช่เวอร์ชันเนี้ย patch เนี้ย ดูดิดูดิดูดิไอ้เหี้ยมันเล่นแบบโคตรน่ารักอะแบบคือดูโคตรออกอะนี่นี่ดูดิ
เอาไปข้างในข้างในข้างใน ข้างในเลยครับพี่ชาย
อันนี้คือผมไม่ต้องดู stream มันเลยอะมันเผยเองเลยอะ
อัดคลิปเลยนะอัดคลิปเลยนะ
เออวานอยู่แล้ว
อัดคลิปเลยนะ
แม่งเผยไต่เองเลยมันยังโง่เลยอะ มาดิ เฮ้ยลืมเอาแม็กนะครับ แม่งเอ้ยมันจะรู้ไหมวะเนี่ย
โอ้ลีลาเลยเนี่ยเร็วๆเธอเร็วๆเธอ
เออ มาดีเฮ้ย เฮ้ยหัวหมื่นวันหนึ่งโอ้ยโอ้ยจะแตกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไม่น่าเล่นเลย เอ้าโหแม็กเลยมา โอ้ อันนี้ตึงแล้วอันนี้ตึงแล้วผมยิงไม่โดนเลย โอ้ แตกเอานะเขียวมันก็ไม่ค่อยได้ถึกนะ โอ้ โอ้ มาดิ โห
เฮ้ยไม่ได้ปิดปิดลาเซอร์
เออปิดอะไร <laughs> ปิดอะไรวะผมไม่ได้ฟังอ่ะเหี้ย ไม่รู้อ่ะ <laughs> มันพิมพ์มาว่าเหลี่ยมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราพิมพ์ตอบมันก่อน นี่เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับ <laughs> คืออันนี้มันเกินเหลี่ยมละมันมันคือไอ้บิวเลยอ่ะอันนี้ที่ผมเล่นอ่ะ <laughs> สันดานโจร เหี้ยกูกลายเป็นโจรเฉยเหี้ย
เจอเจอมาจุดตัวเดิมนี่หว่านะครับทุกคนดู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 ไว้นะครับคนดู คนดูเจ็ดร้อยกว่าคนเจ้าเจ้าเจ้าสองร้อยกว่าคนดูนะครับผมจะเอาหมื่นตบนะครับดูไอ้ไม่ใช่หมื่นหัวหมื่นตัวพระรามปืนเขียว มาดิ ก็ไปข้างในข้างในข้างใน ข้างในเลยครับพี่ชาย อัดคลิปได้นะอัดคลิปได้นะ อัดคลิปได้นะ อ่านตลอดมาว่าอ่านตลอดก็มาเดี๋ยวมึงเจอกูอัดหัวแตก โอ้ลีลาเลยเนี่ยเร็วๆเธอเร็วๆเธอ ลาเซอร์เดี๋ยวซื้อมาละไม่ไหวละลาเซอร์เนี่ย เอาเขียวชนเขียวเอ้ามาดิหัวหมื่นด้วยมาดิ มาดิหัวหนึ่ง โลโลเมียไว้ตั้งนะครับ มาดิตัวสองตัวสามตัวสี่ ตัวห้า ตัวหก นี่ เฮ้ยน่าปิดปิดลาเซอร์แป๊บนึง เอาเหลี่ยม มันเหลี่ยม อืมค้างเลยเป็นไงล่ะค้างเลย ค้างเลย เหลี่ยมก่อนดูดิ ก็บอกอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวพูดด้วยมันไม่พูดอ่ะ พอพอไปละไปละไม่ไม่ พอเลิกละสักแท้เนี่ย แม่งขอขอให้พวกเหลี่ยมเล่นละกันพวกโปรอ่ะไปไปเล่นกันนะกูฝากด้วยซับเนี่ย
อ่าคลิปก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างชอบกันไหม คือผมจะไม่คืนนะครับ แต่ผมจะให้บิวไปคืนแทนนะครับ เพราะว่าบิวติดหนี้ผมอยู่คือบิวติดหนี้หัวหมื่นดำกับปืนหมื่นผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้คืนเป็นเซตนี้คืนน้องอานัทแทนนะครับ ใครที่ชอบก็ไปรอดูน้องได้นะ น้อง stream อยู่ใน Facebook นะครับ กลุ่ม Infestation Fantasy นะครับ มันก็จะกวนๆอย่างเงี้ยแหละ มันก็ <laughs> ดูแล้วสนุกนะครับ ใครเครียดอย่าไปจริงจัง อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย